เราจะมาเล่นแมป อะไรวะ แมปขับรถกลางทะเลทราย เมื่อกี้ผมถ่ายมาตั้งแต่3รอบนุ่น
มามาเข้ามาเข้ามา
อยู่ตรงไหน ตรงไหนเนี่ยเหรอ เข้าไปสิ
อิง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  อิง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 
เร็วๆ
คือถ้าจะหมดเวลาอย่าเพิ่งออกนะคือเข้าไปเลย
ไม่มีใครเข้ามาวะ
เรื่องของแม่งมัน
ไม่อยากเล่น2คนนะมันไม่สนุก เอาใหม่พี่อันเอาใหม่ ผมไม่อยากเล่นคนเดียว ไม่ได้เล่นกับพี่อัน2คน นี่เคลียร์ด้วยเหรอเนี่ย บ้าแล้วเนี่ย
พี่เก็บยังไปเฮียของเด็กควายปัญญาอ่อนเฮีย
เดี๋ยวผมไปนี่ด้วยประกอบ ปะ มันไม่มีอันหนึ่งหรอพี่อัน จริงๆนะเดี๋ยวขอขัดรถก่อน
เราเป็นเกย์ด้วยกัน
จุดๆนี่คืออะไร
ไอ้ ควายปัญญาอ่อนเฮีย ไม่นั่ง ไอ้เฮียควาย
ขัดไงวะเนี่ย
พี่มีอะไรควาย เป็นเด็กแว้นอ่ะ
ขัดไงวะคน
เราไปโลกของความหน้าผี
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถพัง
เขาขัดอยู่เนี่ย
คือ
ขัดอะไรวะเฮ้ย
เดี๋ยวขอขัดก่อน
ก็กินน้ำเมากัน
ไปไม่รอดหรอกเราเนี่ย
ก็ผมขัดไม่ได้เนี่ย เบี้ยขัดให้หน่อยเบี้ยขัดให้หน่อย มันไม่มีฟองน้ำแล้วอ่ะ ไอ้เชด
เสียใจกูไม่เจอเหนื่อยอ่ะ เสียใจเลย
ใจเย็น
แต่ฉันก็มีนายอยู่ด้วย
ฮะ
แล้วเสียงเพลงอะไรวะ
คุณถังน้ำมันครับ จะไปแล้วเหรอ จะไปอะไรอย่างนี้เหรอ มา วางก่อน นี่เอาใส่ไปด้วย แล้วก็น้ำมันครับ สำรองอีกหนึ่งอัน แล้วใครแม่งเอาไอ้นี่ออก เดี๋ยว ฝาหลังหรือฝากระโปรงเนี่ย
ว่าก็เอารูปนี้ไปด้วยดีกว่าเนี่ยรูปเนี้ยเนี่ยรูป
เอาไปทำไม เอาไปทำไม
ดูดิ
เอาไปก็ได้แต่ขัดรถก่อนตอนเนี้ย อันนี้เหรอ
See you again. มันเก่งไหม
เอ้ยจะขัดรถยังไง จะรอดไหมเนี่ยผมขัดยังไม่ได้เลยนะ แล้วไม่เอาฟองน้ำออกไปทำไม
ควาย
จะหยิบออกมายังไงวะเนี่ย
ควาย ที่หมาพ่อมึงเนี่ย ตีเมียมึงไอ้ควาย ก็เจ็บแล้วนะ
ขัดขัดขัด ขัดเร็วทุกคน ขัดขัดขัด ขัดยังไงไม่ได้เนี่ย เชื่อว่าคนมันขัดไม่ได้ คือมันต้องขัดยังไงทุกคน
วัน
ฮะ
ดูดิ
อะไร ดูอะไร
ดูข้างบน
เออเห็นแล้วทำไม
เห็นอะไร
เอาถังน้ำมันไปอย่างนี้เหรอ เฮ้ยพี่อันขัดรถให้หน่อยดิ พี่อันขัดรถให้หน่อย
ขัดไม่ได้
เอ้ยไม่เอารถแบบนี้มัน ไม่เท่
บินไปแล้วเว้ย
เอ้าของในตัวอีกอะ
ว่ารู้เปล่าเพื่อนบินได้
ไม่เกมมันโกรธไหมเนี่ย
รู้เปล่าเพื่อนบินได้
ไม่รู้
ดูดิ ดูพี่วาน
แม่งมันจะมืดแล้ว
มองพี่วาน
เอ้าไอ้เหี้ย
บินให้ดูเลย
มันโกง
นะ
เอาแล้วไอ้แท่นเหล็กที่ผมเอามามันอยู่ไหน เมื่อกี้ผมถือมาแล้วมันหายไปไหนเนี่ย ไม่ใส่แล้วเหรอ มันจะมืดแล้วยังประกอบรถไม่เสร็จเลยพี่อันบอกให้ขาดเร็วก่อนที่มันเล่นอะไรเนี่ย
เอาบิน
ไม่อย่าเพิ่งบิน ขัดหน่อย ไปใส่ เรียบร้อยคุณขัดหน่อย ขัดรถ ผมไม่ขัดรถไม่ขาดอ่ะ เดี๋ยวผมเอาอาหารเอง โอ้ยขัดรถสิ ดูคนดูเดี๋ยวเขาไม่ฟังอ่ะ คุณขัดรถก่อนคุณจะเปิดอะไรเนี่ยผมบอกให้ขัดรถนะ เองบอกให้ขับรถไปเติมน้ำมัน
กูบอกว่ากูขัดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมขัดเองก็ได้ โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งไปมันยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวฟ้าผ่ามาทำไงอ่ะ เอาฝากระโปรงฝาอะไรไปติดไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป
เออรู้แล้ว จะโยนทิ้งแม่งเลย
เอาไฟฉายไปด้วย ถังน้ำมันมันหล่นเนี่ยคุณ แล้วคุณจะไปไหน
จะไปแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าเอาถังน้ำมันไปด้วย
ไม่ต้องเอาไป
คุณ เอาคุณเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวเราไม่มีเติม
โยนทิ้งแม่งเลย
คุณยังไม่ได้ประกอบฝาอะไรเลย
มันใส่น้ำมันไม่ได้ผมลองใส่ได้ถังน้ำมันเหี้ยเนี่ย
จะคุณใส่ไฟฉายไป คุณใส่ประตูลงประตูรถขัดลงขัดรถด้วย
ขัดไม่ได้
งั้นเดี๋ยวผมเอาแปรงมา
เด็กชาย
อาหารมียังเนี่ย
ใจเย็นเพื่อน แต่ฉันก็มีนายอยู่ด้วย
เออสะอาดแล้ว
เสียงเพลงอะไรวะ
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งไป
อะไร
คุณเนี่ยผมเอาเครื่องยนต์ออกแม่งเลย
มามามา
คุณยังไม่ได้ใส่อะไรเลย คุณอย่าเพิ่งไป แม่งของร่วงหมดเลย
ออกมาแล้วเอ้าทำไมล็อกเป็นอย่างนี้วะ
บอกว่าคุณอย่าเพิ่งไปคุณยังไม่หยุดเลย
คุณจะใส่ทำไมคุณจะเอาออกทำไมเนี่ยมันรถเลยเนี่ย
คุณเอาประตูออกก่อนใส่ประตูก่อนเดี๋ยว คุณผมยังไม่ได้เอาอาหารไปเลย
ไม่ต้องเอาไป
แม่ไปได้ไง
หาที่อื่นก็ได้
ไม่ได้มันต้องเอาไปอยู่เดี๋ยวไอ้นี่
ไปแล้ว
ผมเอานี่ออกนะ
เอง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 
จะไปยังไงผมเอาเครื่องมา
แล้วมึงจะเอาเครื่องออกทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอา เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งไปรอผมก่อนดิ
เฮ้ยมึงจะเอาออกทำไม
รอผมก่อน
เด็กเหี้ยดิไอ้เวรเดี๋ยวกูถอดล้อถอดอะไรแม่งให้หมดเลย กูโยนทิ้งแม่งไอ้เหี้ย
กินก่อน อุ้ยเชี่ย
บินแล้วกูบินแล้วกูจะสูบโกง ถ้าไม่เอาไม่ให้ถอดล้อแม่งให้หมดเลยนะ
เออคุณก็มาเอาเองสิ
ไปทำไม
ก็ผมบอกให้เอาของก่อน เดี๋ยวผมกลัวคุณหนีอ่ะ คุณจะถอดล้อทำไม
จะหนีบ้าเปล่า
เรียบร้อยมันใส่กับฝากระโปรงแล้ว
โอ้แล้วคุณจะปิดหาพ่อมึงอะ
ไหนไฟฉายอะ
มันติดเหี้ยอะไรวะ กูผมไปไม่ได้เนี่ย
จะนั่งไงเนี่ย
คุณไปไม่ได้
ไหนลงจากรถสิ ติดอะไร
ไม่ติดอะคุณ มันรถมันลงข้างทางอะ
เอ้า ทำไงอ่ะ บอกแล้วคุณอย่าเพิ่งขับไป คุณจะขัดผมทำไม ไปประกอบรถอีกคันหนึ่งไป เนี่ยมีอีกคันหนึ่งพอดีเลยคุณ คุณมานี่
แต่เราต้องประกอบใหม่ไง
ก็ดูสิ แล้วทำไมคุณไม่รอผมก่อนล่ะ คุณขับไปอย่างเงี้ย คุณแบบ ขับไปเลยแล้วคุณมันจะขับได้ไหมล่ะ ลองอีกรอบดิ ออกไม่ได้ทุกคน
พังแล้วแม่ง
ไม่เอาเอาไปติดรถตู้ไปก็ได้วะ ผมย้ายรถตู้นะครับ สาเหตุก็คือทำไมเขาไม่รอผม ไม่เป็นไร ผมจะนี่ยังไงเนี่ย
โค้งผมตาย
คุณเกิดใหม่สิ
มันเกิดก็ไม่ได้มันต้องแบบเริ่มใหม่หมดเลยอะ
เออ คุณเข้ามา แล้วคุณจะมานอนทำไม <laughs> ผมเรียกเล่นแล้ว
แล้วมึงจะไปเล่นน้ำเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยคอมกูเดี๋ยวพังไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
รถแม่งดิ
ไม่ใช่
รถพ่อ
เอาใหม่ทุกคน เมื่อกี้เสียงปลั๊กอะมันช็อตกัน แล้ว ตามหลักแล้วมันจะเป็นยังไง ไปเอาใหม่ เดี๋ยวรอพี่แอนเข้ามาก่อน ผมรู้ครั้งที่แล้วเขาปรับ เพราะว่าเขาไม่ได้ตายจริงหรอก จริงๆไปต่อได้แต่เขาต้องใจตายไง
ไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่
ใช่
ไม่
ผมรู้ผมเห็น ไปเดี๋ยวไปเดินทางเร็ว เดินทางได้แค่1 เมตรเอง ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เอาแบบอื่น
ไม่ได้
เออถูกเขียนเลย
มาเร็วคุณเล่นกับผมหน่อย
เอาแบบอื่นที่มันดูง่ายๆอ่ะ
ฮะ
เอาแบบอื่นที่มันดูง่ายๆ
โอ้ย ไปคนเดียวก็ได้วะ นี่ เอานี้เลย ไปผมรอ คราวนี้ไม่ใช่ทะเลทรายแล้ว ตอนนี้กลายเป็นรถบ้านอะไรก็ไม่รู้ผมเข้าผิด แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ชิดรอดจากนี่แหละ ที่ราบ ถึงปกคลิปจะเป็นทะเลทราย แต่เราไม่ได้เล่นแต่เราก็เล่นแหละแต่ คืออันนี้ผมเข้าผิดอะผมก็เล่นนี้ไปอย่างนั้นมันก็แมปเดียวกันนะเนาะ รอแป๊บนึง ไอ้ ปัญหาเยอะเหลือเกิน ผมเข้าไปแม่งก็ช้าอีก ผมเข้าไปในแมปนั้นแม่งก็ช้า ผมไม่เอาคนอื่นแล้ว ผมรอเนี่ย9 วินาที ผมอุตส่าห์แบบเข้าอะไรไม่มีปัญหา ปัญหาเยอะเนี่ยมันจะรอนาน ทะเลทราย อันนี้อาจจะไม่รอนานแต่อันที่แล้ว ไม่รอนานมาก ไปเล่นต่อ
แล้วดับอีกแล้ว
ไม่รู้ ไม่ทำ เดี๋ยวขอกินกล้วยไหม งำ เข้าไป
ออมกูจะพังไหมเนี่ย
อุ้ยมันไม่ได้ขัดอย่างนั้นน้อง เอ้า มันใช้หน้าขัดได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้อ่ะ ผมเป็นเหมือนผู้เชียน ไป ตอนนี้4 โมงครับ ผมยังไม่ทำงานบ้านเลย ไม่จำเป็นนะ มาประตูผมอะ โอ้โห เอาอีกแล้ว ไอแมป แหลกเกินไป เดี๋ยวเอาไฟมาติดให้ ดูแบบ ไม่เชื่องช้าเหมือนครั้งแรก เอ้ามันติดให้แล้วเหรอ เรียบร้อย เอาถังน้ำมันไปเก็บทำไมวะ โอ้ย ผมเกลียด ที่มันตก ไม่มีใครชอบกระเทียมแต่ถ้าในเกมนี้มันจะ ต้องจำเป็นต้องกิน ทุกคนก็อาจจะยอมได้ ใครจะชอบกระเทียม แต่บางคนอาจจะไม่ชอบ มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ เขาไม่อยากกินไก่เพราะบ้านเขาเลี้ยงไก่ เหตุผลที่โคตรจะไร้สาระ แล้วถ้าเพื่อนเขาไม่เห็นคลิปนี้ ผมบอกเลยว่าแล้วผมนั่งข้างเขาด้วย สวยแล้ว นี่ มีการนั่งหลังเอาน้ำมันมานี่มา ไฟฉายหลับไฟฉาย เขาประกอบรถอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ปะออกเดินทางได้ ไม่ต้องมาเถียงกันหรอกว่า ใครจะขับ เฮ้ย ไม่ต้องมาเถียงกัน เอาไอ้บ้า เอาผมยังไม่ได้ขึ้นเลย ไอ้เช็ดแค่ ไอ้เชี่ย กูยังไม่ได้ขึ้นเลย ไม่อย่าเพิ่งไอ้ดิไอ้ควาย มันจะขับไปไหน มันจะปิดทำไมแล้ว เร็วเร็วหยิบมาสิ กิน เอาแม่ง เอาผมปิดไง เอาเนี่ย ไม่รอนะ ถ้าไม่รีบขึ้นมา รีบๆขึ้นมาเร็วๆ เออ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เล่นเนี่ย ขับไปเลย ว้าว ในสุดก็ได้ขับสักที ไปฉี่ก่อน เอ้ยผมจะพูดแถบ ไปเลยทุกคน Let's go ในสุดก็ได้ออกเดินทางสักที เฮ้ย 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 ไม่ขับต่อล่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะขับไม่เป็นอ่ะ โอ้ย หวังว่าครั้งหน้าจะดีกว่านี้